นัดกันไว้ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูไปซื้อของแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าที่ <laughs> เดี๋ยวพี่มีคำถามว่า น้องมินที่บอกพี่ว่าแวะไปซื้อของคือ ซื้อหมวก
ใครว่าหมวก
คืออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าเสื่อปิกนิก
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวดิแล้วมิ้นไปซื้อที่ไหนมา
โอ๊ย เมื่อกี้ที่ตลาด
แล้วไง
คืออยากได้หมวกอยู่แล้วเราก็เลยถามแม่ค้าขอหมวกใหญ่ๆพี่มีไหมโอ้ย300เองเนาะโอ้เอาเลยพี่เอาเลยเอาห่อให้
ถามเขาไหมว่าใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยว
นึกว่าประชด นี่
นี่
แต่มันต้องพับหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่
ยังไง ยังไง
practical นี่พับ
พับไงพับไง
ใส่เองไม่ได้อันนี้เป็นเหมือนเสื้ออ้อนผัวแต่เป็นหมวกอ้อนผัว
หมวกหมวกคือ
คือต้องให้ผัวช่วยพับ
พอปุ๊บอเนกประสงค์ไงพอเวลาเราจะเป็นหมวกปั๊บ
เสื่อด้วย
เอามา
เอานั่ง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 
เอาต้มตำต้มตำ
มาข้าวเหนียวมาแล้ว เราเอาไปใบเดียวเลยได้ทั้งหมวก
ครับ มีนะ
กันแดดแล้วยังเป็นเสื่อปิกนิกด้วย
อ๋อ มีโต๊ะด้วย
มีโต๊ะวางนี่วางน้ำไปหนึ่งแก้วตายละอีก
ไหนๆก็มาถึงวัดพี่ก็ดีใจด้วย
ดีใจมากค่ะ
ที่น้องไม่เป็นอะไรไป ที่พี่ยังเจอนะน้องมิ้นอยู่
ทางเทิงก็มองไม่เห็นนะเนี่ย
อะไรนะ
ขับมาเมื่อกี้
เดี๋ยวยังไงให้ทีมงานเอาหมวกเนี่ยนะฮะที่เป็นลูกครึ่งระหว่างหมวกกับเสื่อเนี่ยเอาไปเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวอยู่วัดนี้กับพี่
โอเค
ที่นี่มีชื่อว่า วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร
แฮดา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 เฮ้เฮ้ ดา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 
คืออะไรวะ
เฮ้เฮ้ เหมือนฮิกฮิกอะ สวยมาก
เนี่ย ที่มาที่ไปของชื่อวัดนี้
วัดพระธาตุช้างค้ำ
พระธาตุช้างค้ำวรวิหารต้องมีคำว่าวรวิหารด้วยเพราะว่านี่คืออารามหลวง
อ๋อเหรอคะ เหตุ
ช้างค้ำหมายถึงว่าช้างที่ค้ำองค์พระธาตุอยู่คือเป็นฐานคอยค้ำชู
ค่ะ
ยกพระธาตุเนี่ยฮะขึ้นมาข้างบนนี่เป็นช้างล้อมรอบเลยทีเดียว ที่นี่เป็นศิลปะสุโขทัยผสมกับล้านนาอย่างที่พี่บอกไปว่าเวลาวัดของภาคเหนือหลังคาจะต้องไง
ต้องสูง
ใช่แล้วก็ยาวลงมาข้างล่าง
ยาวลงมาค่ะ
แล้วข้างๆเนี่ยเสาก็จะสั้น
สั้น
ถูกไหมแต่พอหันไปดูด้านซ้ายสิ
ค่ะ อ้าวอันนี้เหมือนวัดไทย
ใช่ไงสุโขทัยผสมล้านนาผสมล้านนายังไงด้านหน้าถ้าเกิดเป็นวัดภาคกลางจะมีสิงห์ไหม
ไม่ม
ไม่มี
ี
ข้างหน้ามีสิงห์ส่วนข้างบนเนี่ยปกติแล้ววัดภาคเหนือข้างบนจะเรียกว่ากาแล
กาแล
แต่นี่ก็เป็นช่อฟ้าใบลากา
เหมือนของภาคกลาง
ภาคกลางนั่นคือสุโขทัยผสมล้านนา ถึงแล้ว
โอ้โห นี่คือศาลหลักเมือง
ใช่นี่คือศาลหลักเมืองแล้วก็ที่นี่คือวัดมิ่งเมือง
มิ้นมีหนึ่งความรู้
ว่า
ศาลหลักเมืองเนี่ยมิ้นเคยเข้าใจว่าเขาทำมาจากไม้สักทองที่นี่ด้วยไหมคะ
ถูกต้องถ้าเป็นเสาที่ใช้ตั้งที่เป็นศาลหลักเมืองหรือว่าเรียกว่าหลักเมืองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นไม้สักทองที่นี่คือวัดมิ่งเมือง
ต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่นอน
ถูกต้อง
เรียกว่ามิ่งเมืองเหรอคะ
ใช่แล้วครับเป็นชื่อของเสาหลักเมืองต้นนี้
โอ้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นตั้งแต่ขับเข้ามาเลยที่นี่มีรูปแบบของวัดสถาปัตยกรรมทั้งหมดมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นมา
เจริญรุ่งเรือง
นี่มีความประยุกต์หรือว่าอะไรปะคะ
คุณเริ่มมีความรู้สึกมองออกแล้วนะ
โอ้ยคุณอยู่กับคุณตั้งหลายเทปก็ต้องฉลาดพัฒนาขึ้นบ้าง
<laughs> ถูกครับ เป็นวัดที่ผสมผสานศิลปะรูปแบบหลายๆอย่างเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นล้านนาของไทยก็แล้วแต่แต่ว่า สังเกตรอบๆทั้งหมดของวัดเลยจะมีเป็นปูนปั้นนูนลอย
ค่ะ ค่ะ
คนที่มาปั้นเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญและช่างจากเชียงแสนซึ่งเป็นเทคนิคการปั้นแบบโบราณและวิจิตรการตามาก
ว้าว
ก็เลยดูดีเทลรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆ นี่ไม่ใช่วัดสุดท้ายที่พี่จะพาน้องมิ้นไปเที่ยวในจังหวัดน่านแห่งนี้
ยังได้ไปอีกเหรอคะ
พูดเลยว่าวัดสุดท้ายที่พี่จะพาไปเนี่ยไม่ธรรมดา
เหรอคะ
เพราะว่าคุณจะได้เห็นสถาปัตยกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นและธรรมชาติสร้างขึ้นความสวยของวัดและความสวยของธรรมชาติบวกกัน
ที่ว่าจะไปวัดอีกวัดหนึ่งเนี่ยคือวัดอะไรคะ
วัดพระธาตุเขาน้อย
ดีน้องจะได้ไป search ไปก่อนเดี๋ยวจะมีมิ้น Google ตามมากับแมน Google
ได้ดิได้ดิ ขนมกินไหมเนี่ย
ยินไปไหนไปไหนไป
ขนมก่อนขนมก่อน
ไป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 